วัสดีครับพรมันี้พากกระป่านะห็ดเช่นเคยครับคืนนี้เจอแล้วครับหนึ่งดอกนี่ครับหเห็ดตะไครครับหนึ่งดอกใหญ่กับอีกดอกเล็กจะพาเดินดูในป่าครับ เนี่เห็คเล็ก็นมนี่นี่นีนี่เห็ดคนเล็กครับดอกนึง่งเอเห,ห็ดในป่าครับผมเจออดอกนะครับจะเป็นดอกเล็ครับสุกสุก ก็คือในป่าไม่เคยมีครับเป็นใจมีคนสง่งไปก่อนแหละคาแต่นอนเลยมีคนสง่งไปก่อนเนี่ยเรับถึงบนงอกก็ไม่มีเลยเคยงอกอยู่ต่อหนี่ เยูเห็ดะคลยดอกงบคอายามากินโอ้ตัวใหญ่เห็ดเร็วเลยอันนี้เดียวครัใสย,ยคาแต่นอนมาคืนหายากยาหยาบนิดรับดีผูดคืนกาจะออกมาตอนหกถุ่มเลยไม่เลยมา มีเมนูนอ่นี่คนมาดูอุ้ยนี่ตาไคดอกหนึ่งนี่ไอ้คนดอกหนึ่งเจ้า้คนอะไรล่ะนี่ก็โอมีดโคน mãn gom đang ghép tạc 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 nhiệt đây, kết hôn gần đây. Kim cương cũng đang ăn các này. Này anh Kim cương, Kim ăn. Oh, giàu thật đấy. Đây này, đây đây Oh, thấy có số với con. ีนตกไครหนึ่งดอกครับไปไปคับ้นานกลังที่รี่ไปไปคับบ้านกลังที่่ค่อยมีครับบี้แต่เมื่อคืนนี่ฝน,นตกเทกเลย ไป ayo, ไปบ้านไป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 นี่ครับไปดูแต่กะอืนนิดเดียวครับพอได้ตามน้ำ,นำพกพอได้ตามน้ำผิกไปดี๋ยไปดูผลงานกบ้านครับนี่ครับผลง,งานรอบดึกพอได้กินพอได้ตานำ้ำผิกพอใช้ก็าม,ามีคนไปส่งก่อนครับไม่ค่อยงก หายากอยากคิดนี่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 ครับพอได้ตามน้ำพริกครับผมฝากติดตามด้วยครับขอบคุณครับ